อ้าวอ้าว บอกจะกูแพ้เหรอ
The dynamiter has been killed. All of you aim the bomb.
เปิดมาเก็บสองแน่เอ้ยเดี๋ยวสี่คนนะ
คนก็เหลือแล้วใช่ป่ะเดีย
บ้า
เก็บคนเดียวหมดเลย
เก็บสองตัวเอง
อยากแพ้เนี่ยไหวปะ
ไหว หมู เอออาสวย โอ้ย
Support is needed.
จ้าขอบคุณ
ถ่ายหน่อย ไม่ได้ถ่ายนานนะ เออจองหน้ามีคนส่งฮะ ช่องเดียวเอง มีเซฟมาเว้ย โอ้ยเอ
The dynamiter has been killed. All of you and the bomb. The bomb has dropped.
โอ้โห ไอบอลเนี่ย
ไอบอลผู้คุม
ไอบอลผู้คุม AL พอแล้ว สวยอ่ะ บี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  ไม่เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเป็น
Fast, remove the bomb quickly. Protect the teammate to remove the bomb.
นาต้าโอ้ร้องยะตาร้องยะ ไม่เอานาต้าอย่าร้องสิ
วางถุงกาวลงก่อนไหม
วางแม่กลัวแล้วดูดิโดนหัวเลยหัวแตกเลยล็อกหัว
โอ้โห
ไป เดี๋ยวกูจับพี ไอ้ส้มนี้แหละ
โคตรขี้โม้เลย
อ้าว
The bomb has dropped. Support is needed.
มีเปล่า
ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรออามโอ้โห
โอ้เอายิงโมงอยู่
อุ้ย เต้นมาไหม
ไม่ต้องช่วยก็ได้มั้งแม่
เมื่อกี้ยังขอให้ช่วยเลย ขอฆ่าได้ไหมช่วย
เฮ้ยจะชนะที่มันโคตรอายเลยเนี่ย5-4เนี่ย ไม่ได้แดกตีนหรอกแกเนี่ย
แหมโคตรโม้เลยว่ะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโยเลย
เจ็บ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 
บนลงบนอาบนช่องลงมาล่างแล้ว อุ้ยตายไปช่วยตายเนี่ย
All of you and the bomb.
โอ้
อ้าวยิงโมงอยู่อ่ะ
โถ
แม่งมันออกกลางตั้ง3-4ตัวใจร้ายใจดำยืนดูได้อะ
เอาไปเรียกอ่ะ
ไม่ได้เด็กน้องร้องไอ้เหี้ยเด็กร้องไอ้เหี้ยพอแล้วมั้งดูสกอร์ตายเด็กร้องอีก
มาแล้วเนี่ยห้องอ่ะ ข้างหน้ามา มาเลยเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยาว
The bomb has dropped. Support is needed.
โอ้
ไม่ทัน ไอ้
เก็บตัวแล้ว
สายดาวไง
เอาไปช่วยไม่ทัน
ออกไปแล้ว L
The bomb has dropped.
โอ้ตายไปเล่นกันสองคนไหม
ไม่ดิเดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ย ไอ้ดาว
ไปไม่รู้
Victory is closer to us
ไอ้ดาว
เปลี่ยนฝั่งเลย
now.
พี่เพิ่งมาวาง ไอ้ดาวหนีแล้วไม่มีโค้งอ่ะแต่ปอ ผมไม่พอ อ้าวไอ้เหี้ยอาร์ตาย
The dynamiter has been killed.
เดี๋ยวมาตก แอลช่วย
All of you and the bomb.
หน่อย เจ็บเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว เอเอ
The bomb has dropped. Support is needed.
อายไหมเนี่ย
เออ
ชนะ90อายไหมเนี่ย
มากเลย
เป็นไงตา
โอ้ความต่างพวกเรา7อะนะ